สวัสดีครับผมลุงชัยหลายบานนา Channel นะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับมีหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ หลายๆคลิปเลยแหละนะครับ แจ้งปัญหาต่างๆนานานะครับที่เกิดกับ สวนพริกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งทางใบนะครับทาง เม็ดทางผลของพริกนะครับก็มีอาการแปลกๆนะครับ จริงๆต้องเข้าใจนะครับว่า ช่วงนี้นะครับจริงๆไม่ใช่ฤดูที่ทำพริกนะครับไม่ใช่ฤดูที่เขาเรียกว่า ดูแลพริกปลูกใหม่นะครับ พริกกำลังที่ติดดอกออกผลนะครับช่วงนี้ไม่ใช่นะครับมันเป็นนอกฤดูนะครับช่วงนี้นะครับปกติเขาจะ ถอนต้นแล้วก็เก็บเม็ดเก็บอะไรที่มันติดค้างหลงเหลืออยู่ในต้นนะครับ เอาไปขายนะครับ แล้วก็จะ เตรียมปลูกใหม่หรือยังไงหรืออาจจะ ไม่ปลูกใหม่นะครับเตรียมปลูก พืชชนิดอื่นหรือว่า เตรียมทำนานะครับโดยมากนะครับ พวกมืออาชีพทั้งหลายแหล่นะครับที่ทำมามีประสบการณ์มายาวนาน 20-30 ปีนะครับก็จะเป็นมักจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับ ก็คือ ถอนต้นเก่านะครับที่ปลูกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับปลายฤดูฝน นะครับถอนทิ้งเก็บเม็ดเก็บอะไรไปขายแล้วก็นะครับ ก็เตรียมปลูกพืชชนิดอื่นหรือว่าทำนาอย่างที่ผมกล่าวไปนั่นแหละ นะครับ ช่วงนี้ใครที่ยังมีต้นพริกหลงเหลืออยู่ก็คือ คนที่ปลูก ช่วง นี่แหละหลังเดือนมกราคมเป็นต้นมานี่แหละนะครับช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นมานะครับแล้วก็ช่วงเดือนปลูกช่วงเดือนมีนาคมเมษายน นะครับ ช่วงกุมภาพันธ์มานี่แหละนะครับเป็นเขาเรียกว่าปลูกนอกฤดูหมดแหละนะครับอย่างเช่นส่วนผมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าปลูกในช่วงนี้มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ทั้งทางใบและทางเม็ดนั่นแหละนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันเจออากาศความร้อนนะครับเจออากาศที่ร้อนจัด นะครับซึ่งไม่เหมาะกับ การปลูกพริกเลยนะครับในช่วงนี้นะครับมันก็จะแสดงอาการออก แปลกๆต่างๆนานาแหละนะครับทั้งทางใบ เหลืองใบด่างใบอะไรของผมก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับก็เป็นเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ฤดูของมันนะครับมันก็ต้องแสดงอาการแปลกๆออกมานะครับไม่ว่าเราจะ ดูแลอย่างดี ยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังมีอาการให้เห็นอยู่นั่นแหละ เนื่องจาก สภาวะอากาศนะครับที่มันแปรปรวนนั่นแหละนะครับ ก็ต้องทำใจบ้างนะครับไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะครับช่วงนี้นะครับ ผมนะครับส่วนตัวผมนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ถ้ามันเข้าสู่ช่วงฤดูฝนเต็มตัวนะครับ อาการต่างๆนะครับมันก็จะหายไปเองนะครับ นั่นแหละนะครับประมาณเดือน หน้านี่แหละนะครับ ช่วงเดือนกลาง พฤษภาคมนี่แหละนะครับน่าจะเข้าสู่ ฤดูฝนเต็มตัวนะครับ อาการต่างๆก็น่าจะหายไปนะครับเนื่องจากอากาศ ในช่วงนั้นมันจะเขาเรียกว่ามันเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ สภาวะอากาศน่าจะเข้าสู่ น่าจะอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ ประมาณ 25 ถึง 32 องศานะครับไม่เกินนี้นะครับซึ่งเป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับในการ ปลูกพริกดูแลพริกนะครับทำให้พริกเจริญเติบโตนะครับ อย่างสมบูรณ์นะครับเม็ดสวยนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของความชื้น มากเกินไปอาจจะทำให้เกิดเชื้อราทั้งทางรากและทางใบได้นะครับผม อาจจะมีโรคกุ้งแห้งผสมโรงเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าให้น้ำนะครับอย่าให้น้ำขังในรากนะครับ อย่าให้น้ำขังในระบบรากนะครับพยายามระบายน้ำออกนะครับโดยเฉพาะ ถ้าเป็นที่ลุ่มนะครับถ้าที่ดอนก็คงไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่ นะครับก็ต้องปลูกโดยวิธีการยกร่องนะครับสูงๆหน่อย นะครับอาจจะ30 เซนติเมตรเลยนะครับ หลังร่องนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำขังนะครับผมช่วงนี้ก็หมั่นฉีดพ่นพวกธาตุอาหารเสริมนะครับที่มีส่วนผสมของ ธาตุสังกะสีนะครับ สูงๆหน่อยนะครับหรือว่าจะไปหาซื้อ เอา สังกะสีซัลเฟตนะครับหรือว่าซิงค์ซัลเฟตนั่นแหละเดียวกันนะครับผม มาฉีดพ่นนะครับบ่อยๆนะครับสัก 5 วันต่อครั้งนะครับผมก็จะช่วยได้มากนะครับในการที่จะ ช่วยพืชนะครับต้านทานนะครับ กับอากาศสภาวะอากาศนะครับที่เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ เดี๋ยวฝนนะครับแต่ฝนช่วงนี้ไม่มีนะครับที่นี่ยัง ไม่มีฝนมา หลายวันแล้วนะครับตั้งแต่ตก วันนั้นก็ นับมาก็ น่าจะสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับไม่ตกนะครับก็มีแต่ร้อนอย่างเดียวเลย นะครับช่วงกลางวันนี้อุณหภูมินะ เกือบ40 องศา นะครับก็ร้อนมากนะครับทำให้พริกของเราก็ มีปัญหานะครับมีปัญหาแสดงออก ต่างๆนานานะครับ อาการแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นก็มีนะครับ โดยเฉพาะ อาการหรือว่าพริกที่ได้รับ เชื้อไวรัสเข้าไปก็จะแสดงออกได้ง่ายนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นยอดหงิกยอดด่างใบด่างนะครับใบเหลือง นะครับหรือว่าหงิกเหลืองนะครับแบบนี้นะครับเนี่ย เขาเรียกว่า อาการไวรัสนะครับ ต้นที่เป็นไวรัสช่วงนี้ผมไม่ได้ถอนทิ้งนะครับ ก็พยายาม ป้องกันและกำจัดโดยใช้สาร ป้องกันกำจัดนะครับ พวกอะบาเมกตินพวก ฟิโปรนินพวกนี้แหละนะครับ ฉีดพ่นสลับกันนะครับใช้ยาแต่ละตัวก็ ไม่ควรใช้ต่อเนื่องยาวนานนะครับควรจะสลับกันตัวละไม่เกิน3ครั้งนะครับ ตัวครั้งละไม่เกิน7วันถึง10วันนะครับต่อครั้ง นะครับ แล้วก็พยายามใช้พวกกรดซิลิคอนนะครับช่วงนี้ผมก็ใช้กรดซิลิคอน นะครับวันเว้นวันเลยนะครับช่วงนี้นะครับ เพื่อทำให้พืชของเราแข็งแรง นะครับสร้างสารที่ขึ้นมาต่อต้านกับ เชื้อโรคแมลงนะครับต่อต้านอาการไวรัสนะครับก็ คิดว่าได้ผลดีนะครับคิดว่าได้ผลดีอยู่นะครับ ก็จะฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อาจจะห่างกันเอาสัก5วันต่อครั้งนะครับครั้งต่อๆไปนะครับ แต่ผมได้รับ กรดซิลิคอนมาผมก็ ฉีดไปแล้วนะครับ2ครั้งนะครับห่างกัน1วันนะครับวันเว้นวันนะครับ ก็คิดว่าดีนะครับดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือกรด ซาลิไซเลตนะครับก็ ทำให้พริกก็ดูดีขึ้นมาบ้างนะครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะครับ สารซาลิไซเลตก็คือสารต้านอาการแปลกๆนะครับ ต้านไวรัสต้านอาการใบแก้วใบด่างใบลายใบ อะไรต่างๆนั่นแหละนะครับที่อาการที่ไม่พึงประสงค์นั่นแหละนะครับก็คิดว่า ก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ต้องดูกันยาวๆ นะครับ จะตัดสินในช่วงสั้นๆเลยก็ ไม่ได้นะครับก็ต้องดูกันยาวๆนะครับเพราะว่าก็จะใช้ไปเรื่อยๆยังไม่หมดนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองไปหา ซื้อมาใช้ดูนะครับ กรดซาลิไซเลตนะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับในท้องตลาด นะครับเอามาลองใช้ดูนะครับ แล้วก็กรดซิลิคอนนะครับกรดซิลิคอนกรดซิลิซิกอันเดียวกันนะครับ ซิลิคอนซิลิซิกซิลิก้านะครับอันเดียวกันนะครับ ต่างกันที่รูปนะครับรูปน้ำเขาก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่ง นะครับ รูปเม็ดรูปผงเขาก็เรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะชนิดน้ำที่ผม นำมาใช้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากรดซิลิซิก นะครับ ก็มาช่วยทำให้พืชของเราแข็งแรงนะครับ เซลล์แข็งแรงนะครับต้านโรคต้านไวรัสได้นะครับ ถ้าใช้เป็นประจำใช้บ่อยๆโดยเฉพาะช่วง ที่อากาศแปรปรวนนะครับ ช่วงอากาศไม่พึงประสงค์นี่แหละนะครับ ก็ควรจะใช้ของพวกนี้แหละนะครับ ถ้าเราใช้บ่อยๆนะครับมันก็จะช่วยเราลดพวกยาฆ่าแมลงลงได้นะครับ เราก็ จะไม่ต้องไปเสี่ยงกับ การที่จะได้รับสารเคมีอันตรายพวกนี้นะครับ เข้าสู่ร่างกาย นะครับ แล้วก็ลดต้นทุนการผลิตนะครับ เพราะว่ายาปราบศัตรูพืชมันก็มีราคาแพง นะครับ ถ้าเรา ใช้น้อยลงมันก็ จะช่วยลดต้นทุนได้มากนะครับผม นะครับรวมทั้งปุ๋ยเคมีด้วยนะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ลุงชัยไร้บ้านนา Channel นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ